แสดงว่าเบลเคยผ่านฝั่งนั้นดิ เหมือนตอนนั้นไปนครปฐมจะเคยมา
อืม เริ่มอัดแล้วนะ
ทำไงนะ
เริ่มไลฟ์แล้ว แต่มันยังไม่ได้ยินเสียงหรอกเพราะว่าอาร์มใช้อีกหน้าจอหนึ่งอยู่
เออเออเบลลองไลฟ์สดแล้วแบบ
เป็นไง
ฮาแบบ
ฮะ อะไรอะไร
มันฮาจริงๆนะไลฟ์สดเหมือนเราพูดคนเดียวแล้วเวลาติดคอมเมนต์มา
สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะ มีใครเข้ามาหรือยังอ๋อวันนี้มาช้านิดนึง นะครับ เนาะวันนี้มาช้านิดนึงนะครับ เพราะว่า ติดสนทนากับเพื่อน นะ เนาะ นะครับ เมื่อกี้ติดสนทนากับเพื่อนนะครับ ก็เลยเข้ามาช้านิดนึงเนาะไม่ได้ยินเสียงเนาะ ตอนนี้เช็คซิได้ยินเสียงหรือยัง นะครับ เช็คหน่อยได้ยินเสียงหรือยัง ไม่เป็นไรครับ อันไหนก็ได้ เนาะป.5 มาเรียนก่อนก็ได้ อันนี้เรื่องง่ายๆนะครับ ไม่ได้ยากเนาะวันนี้นะมาเรียนเรื่องของ ตัวหารร่วม นะครับ ตัวหารร่วมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยว เช็คความรู้เก่าก่อนเนาะ เราขาดหายไปตั้งหลายวันนะพอดีนะครับ ติด อบรมติดอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเนาะ นะครับติดประชุมด้วย <coughs> นะครับ ทบทวนก่อน นะครับ ก่อนหน้านี้เราเรียนเรื่องการแยกตัวประกอบเอาง่ายๆก่อนนะครับ เป็นการแยกตัวประกอบของแผนภาพ เนาะนะครับ เนาะอันนี้เป็นการแยกตัวประกอบแผนภาพนะครับ ก็คืออันนี้เป็น16เนาะแล้วก็แยกออกมาเป็น16นะครับ ก็แยกออกมาเป็น4คูณ4นะครับ แล้วก็4ก็ค่อยแยกออกมาเป็น2คูณ2นะแล้วเราก็เอาตัวนี้ครับ ถ้า2นะครับไม่สามารถแยกได้อีกแล้วเนาะก็คือเราจะแยกเนี่ยนะครับ ส่วนมากคือจะแยกให้ถึงแค่ลักษณะของ ตัวจำนวนเฉพาะนะครับนะแยกให้เป็นกลายเป็นตัวจำนวนเฉพาะก็คือไม่สามารถแยกได้อีกแล้วนะครับ นอกจาก1กับตัวมันเองเนี้ยนะครับ เราก็ นำตัวที่เป็นตัวจำนวนเฉพาะนะครับ มาคูณกันนะนี่คือลักษณะของการแยกตัวประกอบนะ แล้วก็ อันนี้เป็นลักษณะของครูจับกลุ่มเนาะก็เป็นการแยกตัวประกอบอีกแบบประเภทหนึ่ง นะครับ นี่คือความรู้เก่านะทีนี้มาดูนะครับ ลักษณะของตัวหารร่วม เราจะใช้ความรู้ ของ การหาตัวประกอบเนาะก็คือเราก็ง่ายๆครับ ก็คือตัวไหนที่มันหารลงตัวนั่นแหละ ตัวที่หาตัวการหาตัวประกอบ ตัวไหนที่หารลงตัวนะครับ เราก็มาดูกันนะเช่นตอนนี้เราก็มาหาครับตัวประกอบของ16นะ นะครับ ตัวประกอบของ16นะครับ มีอะไรบ้าง เราก็มาดูเนาะ นะใคร แยกได้ก็ดูนะครับตัวประกอบของ16ครับ ก็จะมีอะไรมี1 2 4 8 แล้วก็16นะครับ วิธีเช็คง่ายๆครูก็นะครับ หลายๆคนก็จะรู้ว่าครูแนะนำเนาะก็คือ เช็คนะครับ ก็คือ1คูณ16นะครับ ก็จะได้16ใช่ไหม2คูณ8ก็ได้16 4คูณ4ก็ได้16นะครับ นี่ก็คือตัวประกอบเนาะ นะครับ ต่อมาครับ เราก็จะมาหาตัวประกอบของ นี่คุณรีบไปเนาะนะข้ามมา3ตัวเลย นะครับปิดก่อน ต่อมาครับตัวประกอบของ24ครับก็คือตัวที่หาร24ลงตัว นะครับก็มี1 2 3 4 6 8 12แล้วก็24นะครับนะ อันนี้ก็ง่ายๆนะครับสำหรับใครที่หาตัวประกอบคล่องแล้วนะครับเทคนิคง่ายๆของครูก็คือ นะครับจับหารนะเอา24ครับหารไล่เลยตัวไหนที่หารลงตัวนั้นคือตัวประกอบนะไล่ตั้งแต่1ถึง24เลยก็ได้นะครับแต่ถ้าใครคิดว่า ไม่จะเป็นขนาดนั้นนะครับคล่องแล้วเนาะ ก็ ใช้เทคนิคที่มันง่ายขึ้นแล้วกันนะครับครูก็เคยสอนหลายๆคนไปแล้วนะครับ นะต่อมาครับมาดู28 28ก็จะมีตัวประกอบเป็น1 2 4 7 14แล้วก็28ใช่ไหมครับนะ อ๋อ แล้วก็มาดู ทีนี้ครับ เราจะมาหาตัวหารร่วมก็คือตัวประกอบร่วมนั่นแหละนะครับตัวที่สามารถหารนะครับทั้ง16ก็ได้24ก็ได้นะครับหรือ28ก็ได้ทุกตัวที่เหมือนกันที่สามารถหาร3ตัวนี้ได้ครับทีนี้เราก็มาดูที่สังเกตดีๆนะครับ นี่ตัวแรกเลยที่เราเห็นก็คือ1ใช่ไหมครับซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่า1นะครับเป็นตัวประกอบของทุกตัวถูกไหมนะครับนะเราก็เห็น1เป็นตัวประกอบของทุกตัวอยู่แล้วเนาะ ตัวต่อมา เห็นอะไรครับนี่ใกล้ๆกันเลยคือ2ครับ เห็นไหม นะครับ2เนาะ2ก็สามารถหารได้ทั้ง16หารได้ทั้ง24หารได้ทั้ง28นะครับ อ้าวตัวต่อมาเป็นอะไรอีก นี่ มีอะไรครับเช็คดูก่อน4มีไหม24มี4ไหมครับนี่มี4ตรงนี้ครับ เนาะ28ก็มีตรงนี้นะก็แปลว่าอะไรครับ4ก็เป็นตัวประกอบของ ทั้ง3ตัวนะครับเป็นทั้ง16เป็นทั้ง24แล้วก็เป็นทั้ง28นะ ต่อมา มาดูตัวอื่นอีก3มีไหมเนี่ย3ไม่มีก็ไม่เอานะครับแล้วก็ไม่เอานะต่อมาครับ8 8 8มีของ16มีของ24แต่8ไม่มีของ28นะครับก็แปลว่า8ก็ใช้ไม่ได้นะ8ก็ใช้ไม่ได้ ต่อมาครับ16 16มีไหม16ไม่มีเลย16ก็ใช้ไม่ได้นะครับ12นะครับ12ก็ใช้ไม่ได้ นะครับอันนี้6ก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ ไป7ก็ใช้ไม่ได้ นะ รวมแล้ว นี่24ก็ยังใช้ไม่ได้นะครับนะเพราะอะไรครับ24เนาะไม่ใช่เป็นตัวประกอบของ16นะครับแล้วก็28ก็ไม่ได้เป็นตัวประกอบของ16นะ เนาะ แต่นี้ ที่ใช้ได้นะครับเราก็มาดู อ๋อแป๊บหนึ่ง นะครับ ที่ใช้ได้ครับ เนาะเมื่อกี้เรารู้ละมี1มี2มี4นะก็เป็นอย่าง สักครู่นะครับเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ได้1 2แล้วก็4นะครับดังนั้นตัวหารร่วมของ16 24แล้วก็28ก็คือ1 2 4แค่นี้เอง นะครับนะนี่คือวิธีการง่ายๆเมื่อกี้ลัดขั้นตอนอันนี้มาดู นะครับ ตัวนี้มาตัวแรกนะครับตัวที่ง่ายขึ้นหน่อยนะถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับเอาง่ายๆก่อนนะครับ ตัวง่ายๆนะครับ เนาะ16ครับก็แยกตัวประกอบมา16ก็มี1 2 4 8 16นะครับ ถ้าใครที่หาได้คล่องแล้วก็จะหาได้เร็วนะ แล้วก็มาเป็น8ครับของ24ครับก็จะมี1 2 3 4 6 8 12แล้วก็24ใช่ไหมครับนะ มันก็จะได้ตามนี้เลยนะทีนี้มันก็เรามาดูนะครับตัวที่เหมือนกันก็มีนี่ครับที่สีแดงๆเลยครับตัวที่เหมือนกันก็จะมี1 2 4 8นะครับ นี่นะครับเราก็จะได้ตัวนะครับที่สามารถหารได้ทั้ง16แล้วก็24ก็คือ1 2 4และก็8ดังนั้นเราก็เลยได้นะครับ ตัวหารร่วมของ16กับ24คือ1 2 4และก็8เนาะ นะครับมาดูตัวที่ง่ายอีกนิดหนึ่ง นะวันนี้ไม่ได้เรียนเยอะเรียนน้อยๆนะครับแต่ขยัน ที่จะศึกษานะครับถ้าใครไม่เข้าใจก็มาดูซ้ำๆได้นะครับเนาะ มาดูครับ อันนี้แปลกไปนิดหนึ่งเป็น12กับ18แล้วนะครับ12กับ18ครับ นะก็มาหาตัวประกอบของ12ครับตัวที่หา12ได้มีอย่างแรกเลยมี1แน่นอนใช่ไหมครับ1กับ12นะก็คือต้องมีตัวมันเองกับ1แน่นอนนะครับแล้วก็มีอะไรอีก มี2เพราะมันเป็นจำนวนคู่ใช่ไหมครับนะแล้วก็มีอะไรอีกครับ มี3มี4เนาะ มาดูถูกไหมถูกต้องนะครับมี1 2 3 4 6แล้วก็12นะครับนะ เนาะ นะครับต่อมา เราก็มาหาตัวประกอบของ18ครับก็คือตัวที่สามารถ หา18ได้ลงตัวนะครับแล้วก็มาดูครับ นะ มันต้องมีอะไรครับมี1นะมี2แน่นอนเพราะ18เป็นเลขคู่นะครับ มาดูซิว่ามีอะไรอีก มี1 2 3 6 9 แล้วก็ 18 นะครับ ทีนี้เราก็มาหาครับตัวที่ เหมือนกันนะตัวที่เหมือนกันมีอะไรบ้างมี 1 ใช่ไหมครับ1 2 3มี 4 ได้ไหม4ไม่มีนะครับของ 18 ไม่มี 4 แต่มีอะไรเอ่ยนี่ครับมี 6ครับ มี 6ตัวที่เหมือนกันเราหาเจอแล้วนะครับเราก็เลยได้เป็นอะไรครับเนาะ ตัวที่สามารถหา 12 กับ 18 ได้ก็คือ 1 2 3 แล้วก็ 6 นะครับ นะครับ1 2 3 แล้วก็ 6นะต่อมา ก็เลยสรุปได้ว่านะครับตัวหารร่วมของ 12 กับ 18 นะครับก็คือ 1 2 3 แล้วก็ 6 เนาะนะครับเอาง่ายๆแค่นี้นะไม่ต้องเรียนเยอะ นะครับเรียนง่ายๆทีละนิดนะครับเนาะ นะครับเรียนเรื่อยๆนะครับเข้าไม่เข้าใจนะครับศึกษาได้เพิ่มเติม นะ เนาะ นะครับส่วนป.6 ที่ขึ้นมาใหม่นะครับก็ไปดูคลิปเก่าได้นะครับครูก็ไม่ได้ไลฟ์อะไรเยอะแยะมากมายนะครับไลฟ์วันละนิดวันละหน่อยเนาะแรกๆอาจจะไลฟ์เยอะเพราะว่าไปเน้นเรื่องการสอนที่เป็นการอธิบายเยอะหน่อยนะครับเนาะแต่นี้ก็คืออธิบายให้มันง่ายๆกระชับนะครับอธิบายทีละเรื่อง นะให้เราเข้าใจนะครับครูพยายามแยกเป็นซีรีส์ที่ น้อยๆนะครับ นะเราจะไม่ต้องเบื่อเนาะนะครับใช้เวลาก็ประมาณไม่เกิน15 นาที นะครับเนาะ นะถ้ายังไงก็นะครับเข้ามาคอมเมนต์ของครูได้นะครับครูจะได้ให้ความรู้เพิ่มเติมเนาะสำหรับวันนี้นะตัวหารร่วมนะครับนะก็เป็นส่วนประกอบหนึ่งของตัวหารร่วมมากนะครับเนาะซึ่ง เรื่องต่อไปเราก็จะ เป็นเรื่องของการหาตัวหารร่วมมากแล้วนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้เนาะนะครับเราก็ พรุ่งนี้ครูอาจจะเป็นการอัดวิดีโอนะครับเพราะว่าเนาะที่โรงเรียนมีการแจกนมนะก็แจ้งล่วงหน้าก่อนนะครับอาจจะอัดวิดีโอวันนี้แหละไว้แล้วก็ นะ คล้ายๆว่า ลงวิดีโอวันพรุ่งนี้นะครับเนาะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับนะพรุ่งนี้ นะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ ศึกษาเยอะๆนะครับเราตั้งใจเรียนแล้วก็สวัสดีครับ